สวัสดีครับทุกคน ผมโก้ จะมาเป็นคนเล่าประวัติศาสตร์ที่ประเทศไทยเกี่ยวข้องกับสงครามโลกครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 นะครับผม เอาละครับ เรามาดูประเทศไทยกับสงครามโลกครั้งที่ 1 กันก่อนดีกว่า เอาละครับผม สงครามโลกครั้งที่ 1 เป็นช่วงเวลาสำคัญในประวัติศาสตร์โลก และประเทศไทยก็ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ครั้งนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แม้จะไม่ได้เข้าร่วมสงครามตั้งแต่แรกเริ่ม แต่ในที่สุดไทยก็ตัดสินใจเข้าร่วมฝ่ายสัมพันธมิตร ซึ่งส่งผลกระทบต่อสถานะของประเทศไทยในเวทีโลกอย่างมาก การรักษาความเป็นกลางในช่วงแรก ช่วงเริ่มต้น เมื่อสงครามโลกครั้งที่ 1 ปะทุขึ้นในยุโรป ประเทศไทยในขณะนั้นยังคงรักษาความเป็นกลางอย่างเคร่งครัด เหตุผลเพื่อหลีกเลี่ยงการเข้าไปพัวพันในสงครามที่อาจก่อให้เกิดความเสียหายต่อประเทศ และเพื่อรักษาความสัมพันธ์ทางการทูตกับนานาชาติ การตัดสินใจเข้าร่วมสงคราม การเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ หลังจากสงครามดำเนินมาหลายปี สถานการณ์ในยุโรปเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้น โดยฝ่ายสัมพันธมิตรมีแนวโน้มที่จะเป็นฝ่ายชนะ ผลประโยชน์ของชาติ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพิจารณาแล้วเห็นว่าการเข้าร่วมสงครามในฝ่ายสัมพันธมิตรจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยในระยะยาว เช่น การแก้ไขสนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรม และการยกระดับสถานะของประเทศในเวทีโลก การประกาศสงครามในที่สุด ประเทศไทยก็ได้ประกาศสงครามกับฝ่ายมหาอำนาจกลาง เยอรมนีและออสเตรียฮังการีในปี พ.ศ. 2460 การส่งกำลังพลเข้าร่วมรบกองทหารอาสา ประเทศไทยได้ส่งกองทหารอาสาไปร่วมรบกับฝ่ายสัมพันธมิตรที่แนวรบด้านตะวันตก ซึ่งส่วนใหญ่เป็นการปฏิบัติทางรถยนต์และการแพทย์ ความสำเร็จทหารไทยได้รับการยกย่องจากชาติพันธมิตรว่ามีความสามารถและเสียสละ ผลกระทบจากการเข้าร่วมสงคราม การยกระดับสถานะ ประเทศไทยได้รับการยอมรับในฐานะสมาชิกประชาคมโลกมากขึ้น การแก้ไขสนธิสัญญา ประเทศไทยสามารถเจรจาแก้ไขสนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรมกับประเทศตะวันตกได้สำเร็จ การพัฒนาประเทศ ประสบการณ์จากสงครามทำให้เกิดการพัฒนาทางด้านการทหารและการแพทย์ในประเทศไทย สรุป การตัดสินใจเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่ 1 ของประเทศไทย ถือเป็นการตัดสินใจที่สำคัญและกล้าหาญ ซึ่งส่งผลกระทบต่อประวัติศาสตร์ของชาติอย่างมาก การกระทำในครั้งนั้นได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในเวทีโลก และเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาประเทศในหลายด้าน โอเคครับ ต่อมาเรามาดูประเทศไทยกับสงครามโลกครั้งที่ 2 กันต่อเลยดีกว่า สงครามโลกครั้งที่ 2 ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างมาก แม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นผู้เริ่มต้นสงครามก็ตาม หากจะสรุปเหตุการณ์สำคัญในช่วงเวลานั้นได้ อาจแบ่งเป็นช่วงๆ ดังนี้ ก่อนสงคราม ความเป็นกลางช่วงแรกของสงคราม ประเทศไทยพยายามรักษาความเป็นกลาง ไม่เข้าร่วมกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แรงกดดันจากญี่ปุ่น ญี่ปุ่นต้องการใช้ประเทศไทยเป็นฐานในการรุกรานประเทศอื่นๆ ในภูมิภาค สงครามปะทุ การรุกรานของญี่ปุ่น 8 ธันวาคม 2484 ญี่ปุ่นบุกเข้ามาในประเทศไทย การต่อสู้ที่สั้น แม้จะมีการต่อสู้บ้าง แต่กองทัพไทยต้านทานไม่ไหว การลงนามสนธิสัญญา รัฐบาลไทยภายใต้การนำของจอมพล ป. พิบูลสงคราม ต้องยอมลงนามในสนธิสัญญาเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่น ไทยในฐานะพันธมิตรของญี่ปุ่น ฐานทัพญี่ปุ่น ประเทศไทยกลายเป็นฐานทัพสำคัญของญี่ปุ่นในการรุกรานประเทศอื่นๆ ผลประโยชน์ที่ได้รับ ไทยได้รับดินแดนบางส่วนคืนจากฝรั่งเศส ขบวนการเสรีไทย มีการก่อตั้งขบวนการต่อต้านญี่ปุ่นขึ้นมา โดยมีปรีดี พนมยงค์เป็นผู้นำ สิ้นสุดสงครามและผลกระทบการยอมจำนนของญี่ปุ่น เมื่อญี่ปุ่นยอมแพ้ สงครามในเอเชียก็สิ้นสุดลง ผลกระทบต่อประเทศไทย เศรษฐกิจ ประเทศไทยได้รับความเสียหายจากสงครามอย่างมาก สังคม เกิดความแตกแยกทางการเมือง การเมือง มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครั้งใหญ่ สรุป สงครามโลกครั้งที่ 2 เป็นช่วงเวลาที่สำคัญและส่งผลกระทบต่อประเทศไทยอย่างลึกซึ้ง ทำให้ประเทศไทยต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงทางการเมือง เศรษฐกิจ และสังคมอย่างมาก เหตุการณ์ในช่วงเวลานี้ยังคงเป็นประเด็นที่น่าสนใจและศึกษาต่อไป โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสงครามโลกครั้งที่ 2 เอาล่ะ เป็นยังไงบ้างครับคลิปนี้ได้ให้ความรู้ใหม่แก่เพื่อนๆหรือเปล่าครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากจะให้เล่าประวัติศาสตร์อะไรก็พิมพ์ได้ในคอมเมนต์นะครับ ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ